เนื่องจากความนิยมของผู้บริโภคข้าวหอมในปัจจุบันขยายตัวสูงขึ้นทั้งในและต่างประเทศทำให้ความต้องการข้าวหอมคุณภาพดีมีเพิ่มมากขึ้นในอุตสาหกรรมการค้าข้าว ข้าวพันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 เป็นพันธุ์ข้าวหอมไทยที่เป็นที่นิยมมากที่สุดในขณะนี้ เนื่องจากมีคุณภาพดี ลักษณะเมล็ดใส เรียวยาว และมีคุณสมบัติพิเศษคือ ข้าวสุกมีลักษณะเหนียวนุ่มและมีกลิ่นหอมชวนรับประทาน
สารที่ให้ความหอมในข้าวเนี่ยเป็นสารระเหยง่าย แล้วข้าวจะไม่ผลิต สารตัวนี้ขึ้นมาอีกหลังจากที่เรานำเมล็ดข้าวออกมาจากต้นแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะมีปริมาณความหอมในเมล็ดข้าวเนี่ยที่คงที่อยู่ระดับหนึ่ง แต่สารตัวนี้ก็จะระเหยออกจากเมล็ดไปเรื่อยๆนะคะทำให้ความหอมของข้าวหลังการเก็บเกี่ยวมาเนี่ยลดลงเมื่อเวลาผ่านไป
อย่างไรก็ตามพบว่าคุณภาพของข้าวในช่วงระยะเวลา 3-4 เดือนแรกหลังการเก็บเกี่ยว จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากข้าวใหม่เป็นข้าวเก่าอย่างรวดเร็ว ซึ่งข้าวเก่าเมล็ดข้าวจะมีลักษณะสุกร่วน การขยายตัวของข้าวสุกดีกว่าข้าวใหม่ ดังนั้นข้าวเก่าจึงเป็นที่นิยมของผู้บริโภคมากกว่าข้าวใหม่ ส่วนในด้านความหอมของข้าวพันธุ์หอมพบว่าเกิดเนื่องจากข้าวพันธุ์หอมดังกล่าวสามารถสร้างสารให้กลิ่นหอมได้ โดยสารกลิ่นหอมที่เป็นสารหลักคือสาร 2-acetyl-1-pyrroline ดังนั้นข้าวที่หอมมากก็เนื่องจากมีสารนี้ในปริมาณที่มากด้วย การตรวจวัดคุณภาพความหอมของตัวอย่างข้าวต่างๆ ว่ามีความหอมมากน้อยเพียงไร จึงสามารถกระทำได้โดยวัดปริมาณสารหอมนี้เทคนิคการตรวจวัดปริมาณความหอมในข้าวเพื่อประเมินคุณภาพความหอมของเมล็ดข้าวเน้นการวิเคราะห์ปริมาณของสาร 2-acetyl-1-pyrroline ขั้นตอนการวิเคราะห์สารนี้โดยส่วนใหญ่เริ่มจากการสกัดสารหอมจากเมล็ดข้าว จากนั้นวิเคราะห์สารสกัดด้วยเครื่องมือทางเคมีวิเคราะห์ อย่างไรก็ตาม ความสำคัญของวิธีการในการวิเคราะห์ทางเคมี มักจะอยู่ที่ขั้นตอนในการสกัดสารจากตัวอย่าง และการเตรียมสารสกัดก่อนการวิเคราะห์ด้วยเครื่องมือเป็นส่วนใหญ่ คณะผู้วิจัยของเราได้พัฒนาวิธีการตรวจวัดปริมาณสารหอมในเมล็ดข้าวอย่างมีประสิทธิภาพ คือวิธีการวิเคราะห์สารระเหยในสภาวะก๊าซเหนือตัวอย่างโดยตรง วิธีการลดความชื้นมีผลต่อปริมาณสารหอมในข้าวสารพันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 ต่างกัน แม้ว่าวิธีการตากแดดให้ค่าเฉลี่ยของปริมาณสารหอมในข้าวสารในระยะการเก็บรักษา 1 เดือนแรก มากกว่าวิธีการลดความชื้นด้วยการใช้ลมแห้งและลมร้อน แต่เมื่อระยะเวลาการเก็บข้าวนานขึ้น พบว่าค่าเฉลี่ยของปริมาณสารหอมในข้าวสารที่ผ่านการลดความชื้นด้วยลมแห้งที่อุณหภูมิ 30 องศาเซลเซียส มีค่ามากกว่าข้าวกล้องที่ผ่านการลดความชื้นโดยวิธีอื่น นอกจากนี้การลดความชื้นด้วยลมแห้งที่อุณหภูมิต่ำยังให้ค่าเฉลี่ยปริมาณสารหืนน้อยกว่าวิธีอื่นๆในระยะ 1-5 เดือนแรก ส่วนสารเคลือบมีผลต่อปริมาณสารหอมในข้าวที่ผ่านการเคลือบแตกต่างกันไปเช่นกัน พบว่าข้าวที่เคลือบด้วยกัมแอราบิกอย่างเดียวมีประสิทธิภาพในการกักเก็บสารหอมดีกว่าสารเคลือบสูตรอื่นๆ สำหรับผลของภาชนะบรรจุและอุณหภูมิ พบว่าการบรรจุข้าวเคลือบด้วยกัมแอราบิกหรือคานูบาแว็กซ์ในถุงเคลือบลามิเนตที่อุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียส เป็นสภาวะที่เหมาะสมที่สุด เนื่องจากข้าวมีปริมาณสารหอมสูงที่สุด และสารหืนต่ำที่สุด นอกจากนี้การเก็บที่อุณหภูมิต่ำยังสามารถลดการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันที่เป็นสาเหตุของการเกิดสารหืนได้ดี โดยการเก็บที่อุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียส สามารถลดการระเหยของสารหอมได้ดีกว่าการเก็บที่ 15 องศาเซลเซียส โดยที่มีปริมาณสารหืนไม่ต่างกัน